เป็นอันว่า ไม่มีปัญหาใดๆที่จะค้างคาอยู่ในหัวใจอีกต่อไปแล้ว เป็นเรื่องที่แน่ใจได้ว่า เชลยศึกอเมริกันจะต้องได้รับการปลดปล่อยกลับบ้านในทันที ที่มือของผู้แทนทั้งสองฝ่ายในการเจรจาสันติภาพที่กรุงปารีส จะได้ลากลง เพื่อทำรายละเอียดเงื่อนไขของข้อตกลง ใส่ลงในแผ่นกระดาษที่วางอยู่ตรงหน้า ซึ่งมันจะเป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตของเหล่า จี ไอ ทั้งหลายก็ว่าได้ เพราะมันจะมีชีวิตในช่วงใดบ้างเล่า ที่มันจะเลวไหล และตกอยู่ในช่วงของข่าวไหลตลอดเวลา เท่ากับการตกเป็นเชลยศึกที่อยู่ในเหงื้อมือของศัตรู เราเชื่อกันว่า คำภาวนาของเชลยศึกในฮานอยฮิลตัน หรือค่ายหัวลอ และเสียงภาวนาของลูกเมีย พ่อแม่ของเชลยศึกเหล่านี้ในสหรัฐอเมริกา คงจะอ้อนวอนขอต่อพระเจ้า ในสิ่งเดียวกันนี้ คือขอให้การเจรจาที่ปารีสนั้น บรรลุผลโดยเร็ว และข่าวการเจรจาจากปารีสจะหลุดออกมาเรื่อยๆ จากปากของทหารเวียดนามเหนือเองนั่นแหละ พลทหารหนุ่มๆซึ่งยังไม่เจนจัดต่อศึกสงครามนัก ประกอบด้วยตนเองก็เกิดอาการเอื่อมละอากับพิษของสงครามพอสมควร แสดงความแปลกใจออกมาว่า เหตุใดจึงมีการปลดปล่อยเชลยศึกกันก่อนที่สงครามจะสงบ เขาอาจจะไม่เข้าใจถึงคำว่าการผ่อนปลนมากพอก็ได้ เพราะการปลดปล่อยเชลยศึกของแต่ละฝ่ายนั้น มันหมายถึงการเปิดประตูการเจรจาให้กว้าง สำหรับการให้คำว่าสันติภาพ และการสงบศึก เดินเข้ามาได้โดยไม่มีอะไรกีดขวาง สงครามเวียดนามนั้น ไม่เหมือนกับสงครามแห่งใดในโลก และเป็นสงครามที่ไม่มีแบบฉบับ การที่จะมีการปล่อยเชลยศึกก่อนที่สงครามจะสงบ ให้เชลยศึกกลับบ้าน ในขณะที่ทหารคนอื่นๆที่ไม่ได้เป็นเชลยศึก ยังทำการรบกันอยู่นั้น บางคนจะต้องทอดชีวิตไว้ในสมรภูมิ ก็ย่อมไม่เป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดมหัศจรรย์อะไรเลย เวียดนามเหนือมีข้อเรียกร้องในเรื่องการขอให้สหรัฐ ระงับการทิ้งระเบิดในดินแดนเวียดนามเหนือ โดยเฉพาะที่ฮานอย อันเป็นเมืองหลวง ที่ไฮฟองและวิน ซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญ ถ้าบอกว่าสหรัฐตกลงตามเงื่อนไขข้อนี้ ประตูค่ายเชลยทุกแห่งก็พร้อมที่จะเปิดโซ่ตรวนทุกเส้น ที่กำลังพันธนาการอยู่ที่ขาของเชลยศึกอเมริกันไว้ ก็จะถูกไขและดึงออก ข่าวล่าสุดที่ได้รับแจ้งมา ว่าสหรัฐ โอเค ผู้การฟินรับทราบข่าวนี้ ด้วยความยินดี จากพวกเราซึ่งเป็นผู้นำข่าวนี้มาบอก ต่อจากนั้นเขาก็มีสารไปถึงเชลยศึกอเมริกันในฮานอยฮิลตันทุกคน โดยวิธีการนำสารจากเชลยไทยนั่นเอง เขาบอกให้เชลยศึกอเมริกันทุกคน ทำตัวให้อยู่ในระเบียบวินัย และพยายามสร้างมิตรภาพกับทหารเวียดนามเหนือผู้ควบคุม ให้มากเท่าที่จะมากได้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศ และขจัดปัญหาอันอาจจะเกิดขึ้น และอาจจะเกิดเป็นอุปสรรคต่อการปลดปล่อยเชลยศึก อีกทั้งเป็นการให้ความร่วมมือกับทางค่าย ในการสอบสวนสอบประวัติ ตลอดจนการซักถามใดๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับความลับของทางราชการทหาร องค์หวงองค์เมียนและเติน และอีกสองสามคนที่รองลงมา ซึ่งแต่ละคนมีสีหน้าที่ออกอาการดุดัน เหี้ยม และมองเชลยศึกเหมือนกับเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในคอกของเขานั้น ต่างคนต่างก็พยายามปรับตัวเองให้เข้ากับพวกเชลยศึกอเมริกันอยู่เหมือนกัน ดูเหมือนว่าจะมีการอนุญาตให้เชลยศึก ได้ออกมารับอากาศบริสุทธิ์ภายนอกห้องขัง และออกกำลังกายได้นานยิ่งขึ้น การกินอาหารก็เรียกได้ว่า อาหารถูกปากและไม่อดอยาก ว่างั้นเถอะ ก็เล่นเอาพวกผมทั้งสี่คน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเชลยอเมริกันเลย ก็ต้องพลอยได้รับผลประโยชน์จากการผ่อนปลนรายนี้ไปด้วย อย่างชนิดเท่าเทียมกันกับเชลยอเมริกันเลยทีเดียว วันหนึ่ง ผมได้รับเชิญจากองค์หวง ให้ไปคุยกับเขาในห้องทำงานห้องหนึ่ง ผมมีอาการประหม่าเล็กน้อย ไม่ทราบว่าเขามีเรื่องอะไรที่จะคุยกับผม สีหน้าของเขาปกติ ผมพยายามหักห้ามใจให้เป็นปกติเช่นกัน นั่งลงที่เก้าอี้ตรงหน้าเขา องค์หวงพูดกับผมด้วยน้ำเสียงปกติเหมือนเราคุยกันธรรมดา ผมเองยังนึกแปลกใจ ว่าเขาดีมากผิดปกติ เขาบอกผมว่าเขารู้สึกสงสารผม ที่รู้ว่าผมถูกจับเป็นเชลยมาเกือบสิบปีแล้ว เขาพูดต่อไปว่าการเจรจาที่ปารีสนั้น ได้มุ่งพูดกันในข้อสงครามเวียดนามอย่างเดียว เขาไม่ได้เอ่ยถึงในสถานการณ์ในลาวเลย ถ้ารูปการมันออกมาในแนวนี้ หัวหน้าค่ายหัวล่อบอกว่า มันเป็นความคิดของเขาเอง ว่าการตกลงในเรื่องใดๆในการเจรจานั้น เท่าที่ได้รับรู้มา จะมีการพูดและตกลงกันในเรื่องของสงครามเวียดนามโดยเฉพาะ และถ้าหากจะมีการปล่อยเชลยศึก ก็จะต้องเป็นเชลยที่อยู่ในสงครามเวียดนาม และเชลยศึกตามข้อตกลงนี้ ก็ต้องเป็นไปตามข้อปฏิบัติ ซึ่งถือกันว่าจะต้องเป็นบุคคลที่อยู่ในฐานะทหารเท่านั้น นั่นเป็นเรื่องที่แน่เสียยิ่งกว่าแน่ จากคำพูดขององค์หวง หัวหน้าค่ายหัวลอ ที่เปรยออกมาอย่างนี้ มันเป็นคำพูดที่เกือบจะยืนยันได้อย่างชัดเจน ว่าถึงเขาจะมีการปลดปล่อยเชลยศึกกัน เราก็คงไม่ได้อยู่ในบัญชีที่จะปลดปล่อยกับเขาหรอก มีสาเหตุอยู่สองอย่าง ที่ทำให้ผมต้องคิดอย่างนั้น คือหนึ่ง การเจรจาที่ปารีสนั้น ได้พูดกันถึงเรื่องเชลยศึกสองฝ่าย ในสงครามเวียดนาม และสอง คำว่าเชลยศึกในที่นี้หมายถึงผู้เป็นทหารเท่านั้น แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องเชลยศึก ที่เป็นพลเรือนหรือกึ่งพลเรือน สำหรับผมนั่นแหละอยู่ในฐานะอะไร ผมจำได้ไม่เคยลืมว่า ทุกครั้งที่มีการสอบถามถึงเรื่องปกติส่วนตัวแล้ว ผมจะให้การว่าผมไม่เคยเป็นทหารไทย ผมจะบอกเพียงชื่อและนามสกุลเท่านั้น สำหรับชื่อ ผมก็โกหกโดยบอกว่าชื่อประชา และบางครั้ง ผมก็เคยให้การว่า ผมเป็นทหารรับจ้างของนายพลบังเปา ในเมื่อการเจรจาที่ปารีสของสหรัฐ เวียดนามเหนือและเวียดกง ได้พูดกันเฉพาะเรื่องสงครามเวียดนามเท่านั้น ส่วนผมคือเชลยที่ถูกจับจากบ้านบวมเลา ประเทศลาว จึงไม่เกี่ยวกับสงครามเวียดนามที่เขากำลังเจรจากันอยู่ เป็นการยืนยันได้ว่า ผมไม่ใช่ทหาร และการปลดปล่อยเชลยศึก ที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้ จะต้องไม่มีรายชื่อของผมเข้าไปอยู่ในบัญชีนั้นด้วยอย่างแน่นอน สำหรับเบลดนักบินอเมริกา ซึ่งเป็นสายการบินรับจ้างทำงานอยู่ในลาว โดยมี ซี ไอ เอ เป็นคนจ่ายเงินค่าจ้างนั้น เบสถูกจับมาพร้อมกันกับผม จากบ้านบวมเลา เขาอยู่ในฐานะนักบินพลเรือน และเขาจะอยู่ในข่าย ที่จะได้รับการปลดปล่อยหรือไม่อย่างไร ในเรื่องนี้ยังไม่มีคำตอบอีกเช่นกัน ส่วนพันจ่าอากาศเอกประพันธ์สิริออน และพันจ่าอากาศตรีจำบำรุงอวม สองทหารอากาศไทยที่ร่วมชะตากรรมอยู่ด้วยกันดันเล่า เท่าที่สังเกตได้ ก็เห็นจะมีองค์เมียนคนหนึ่งละ ที่ได้แสดงออกอย่างออกหน้าออกตา โดยการแสดงความยินดี ที่คนทั้งสองจะได้กลับบ้าน ทั้งนี้เพราะว่าเขา เป็นทหารทั้งสองคน และเป็นผู้ที่ถูกจับในขณะที่ทำการรบในสงครามเวียดนาม อันเป็นคุณสมบัติ ที่เข้าเป้า อยู่ในข่ายที่จะได้รับการปลดปล่อย และอาจจะได้ปล่อยพร้อมกับเชลยอเมริกันในรุ่นแรกๆเสียด้วยซ้ำ องค์เมียนเคยพูดกับผมวันหนึ่งในทำนองว่า เมื่อเพื่อนคนไทยทั้งสองคนได้กลับบ้านไปแล้ว ผมคงจะเหงา เพราะไม่มีเพื่อนเหลืออยู่ในค่ายฮานอยฮิลตันเลย ค่ายนี้อาจจะปิดไปเลยก็ได้ เมื่อเชลยศึกอเมริกันส่วนใหญ่ได้รับการปลดปล่อยไปแล้ว สำหรับเรืออากาศโทเหงียนกวกดัดหรือแม็ก นักบินเวียดนามใต้นั้น ก็น่าจะได้รับการปลดปล่อยด้วยพร้อมๆกัน และถ้าหากค่ายนี้ปิด สา คือผม ก็อาจจะต้องย้ายไปอยู่คุกพลเรือน รวมกับนักโทษชาวเวียดนามเหนือก็ได้ จริงหรือวะเมียน ผมอยากจะตะโกนถามเขาไปเดี๋ยวนั้นจริงๆ ทำไมชีวิตการเป็นเชลยศึกของผม มันจึงต้องเป็นเช่นนี้ด้วยเล่า แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้รับการปลดปล่อยให้กลับบ้านบ้างเล่า ผมตัดสินใจถามองค์หวงทันที เมื่อพบหน้าเขาในตอนเช้าวันหนึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมทำตามหน้าที่เท่านั้น ที่จะให้ปล่อยใครบ้าง ผมเห็นใจคุณมาก แต่ก็ไม่รู้จะช่วยอะไรได้ บางทีคุณอาจจะต้องถูกส่งขึ้นศาล ศาลพลเรือนของเราก็ได้ เอาอีกแล้ว เจ้าเมียนบอกว่าจะต้องติดคุกพลเรือน รวมกับนักโทษเวียดนามเหนือ และเจ้าหมอนี่บอกว่า ต้องขึ้นศาลพลเรือนเข้าให้อีก นี่มันจะบ้ากันไปใหญ่แล้วกระมัง คำว่าศาลพลเรือนตามที่หัวหน้าค่ายหัวลอเอ่ยถึงนั้น มันทำให้ผมเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า ในเมื่อมีการปลดปล่อยเชลยศึกที่เป็นทหารกลับหมดแล้ว ผู้ที่เป็นพลเรือน ก็คงต้องถูกดำเนินคดีในฐานะอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เป็นอาชญากรสงคราม ก็เป็นจารชน หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ ตามชะตาชีวิตจะเป็นผู้ตั้งข้อหาขึ้นมา ซึ่งจะทำให้สามารถกักขัง หรือลงโทษอย่างใดก็ได้ โดยที่ทางเวียดนามเหนือไม่ตะขิดตะขวงใจนัก การเอาตัวขึ้นศาลเป็นเพียงพิธีการอย่างหนึ่งเท่านั้น การเป็นอาชญากรสงครามหรือเป็นจารชน โทษของมันก็น่าจะจบลงด้วยการประหารชีวิตเป็นอย่างสูง เพราะคงไม่มีอะไรที่จะสูงไปกว่านั้น โทษอย่างต่ำก็น่าจะประนีประนอมกันได้ แต่จำคุกตลอดชีวิตนั่นแหละ ชีวิตนี้ น่าจะต้องฝังหวายที่แผ่นดินนี้เสียแล้ว ผมคิดอย่างนั้น ในขณะที่เดินกลับทำงานตามปกติ หลังจากที่ได้พบองค์หวงหัวหน้าค่ายเรียบร้อยแล้ว ถึงกระนั้นผมก็ยังไม่เคยทอดอะไร และไม่เคยคิด จะให้ชีวิตมันลอยไปกับลม หรือการเวลาที่ผ่านไป ผมคิดว่าชีวิตนี้ยังมีหวัง เพราะผมยังไม่ตาย ผมคงสมหวังในโอกาสที่จะต้องพบวันหนึ่ง ว่าตัวเองได้กลับมาอยู่ในเมืองไทย และชีวิตของผมจะต้องหมดลมหายใจในแผ่นดินเกิด ซึ่งถ้าหากผิดไปจากนี้ วิญญาณของผมจะไม่มีความสุขเลย เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประจักษ์ชัด ว่าชื่อของผมไม่ได้อยู่ในบัญชี การปลดปล่อยเชลยศึก ซึ่งจะมีขึ้นอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ เชลยศึกอเมริกันหลายคนได้แสดงความเห็นอกเห็นใจต่อผม ด้วยใบหน้าที่ซึมเศร้า ผู้การฟิน ส่งบันทึกพิเศษมาให้ พร้อมกับยืนยันอย่างหนักแน่นว่า ได้สั่งไปทางเชลยศึกอเมริกันทุกคนแล้ว ว่าเมื่อได้รับการปลดปล่อยถึงสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้ว จะต้องนึกถึงภารกิจอันแรกที่จะต้องปฏิบัติ คือจะต้องนึกถึงเพื่อนคนไทยคนหนึ่ง ที่ยังต้องเผชิญชะตากรรมอย่างโดดเดี่ยว และไม่รู้วันสิ้นสุดอยู่ในนรกเวียดนามเหนือ ขอให้เชลยอเมริกันทุกคนได้นึกถึงเรื่องนี้ และให้ช่วยกันทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการทหาร การเมือง หรือการรณรงค์ ด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่ ในการที่จะช่วยให้เพื่อนคนไทยคนนี้ พ้นจากดินแดนเวียดนามเหนือ กลับสู่อิสรภาพ และชีวิตใหม่ให้ได้ ผู้การฟลินยังปลอบใจต่อไปอีกว่า ขอให้ผมรักษาตัว หมายคอยรับการช่วยเหลือจากเพื่อนชาวสหรัฐ ซึ่งเห็นอกเห็นใจผมเป็นอย่างมาก ที่ไม่ได้กลับบ้านด้วยกัน ขอให้ดำรงชีวิตอย่างมีสมหวัง วันหนึ่งพลังมิตรภาพจะเอื้อมมือเข้ามาจนถึงที่นี่ และดึงผมกลับไปให้ได้ ขอสัญญา พันจ่าอากาศเอกประพันธ์ศิริออน พันจ่าอากาศตรีแจมบำรุงอวม และเรืออากาศโทเหงียนกวักดัด เลอแม็ก ต่างคนต่างพูดปลอบใจและให้กำลังใจกับผมอย่างสุดความรู้สึก ผมเองก็รู้ว่า พวกเขาไม่ต้องการจะให้เรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้ พันจ่าอากาศเอกประพันธ์และพันจ่าอากาศตรีแจมให้คำมั่นกับผมว่า เมื่อกลับไปถึงเมืองไทย จะรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบทันที ว่ายังมีคุณอีกคนหนึ่งที่ยังถูกขังอยู่ที่ค่ายหัวลอ และกำลังต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทย พร้อมกันนั้นก็จะคอยติดต่อกับผู้การฟิน และคนอื่นๆทุกระยะ เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้ปฏิบัติตามสัญญาที่เขาได้ให้หมาย ผมเชื่อว่าคุณจะต้องไม่ถูกขังจนตายอยู่ที่นี่หรอกนะชัยชาญ ประพันธ์พูดออกมาจากใจจริง ผมนิ่งอึ้งไม่ได้ตอบเขาไป และไม่รู้ว่าจะตอบเขาว่าอย่างไร เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกขังอยู่ที่นี่จนตายหรือไม่ อีกสองเดือนต่อมา บัญชีน้ำตาก็เริ่มกางออก เมื่อมีการทำรายชื่อของเชลยศึกที่อยู่ในค่าย จะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสรภาพ และผลสภาพจากการเป็นเชลยศึกในสงครามเวียดนาม และดำเนินกรรมวิธีส่งกลับบ้าน เชลยศึกทั้งหมดภายในค่ายฮัวลอ หรือฮานอยฮิลตัน ซึ่งรวมทั้งเบลดนักบินแอร์อเมริกาที่ถูกจับพร้อมกับผมจากบ้านบวนเลาในลาวเหนือ เรืออากาศโทเหงียนกวักดัด หรือแม็ก พันจ่าอากาศเอกประพันธ์ซิลิออน พันจ่าอากาศตรีจำบำรุงอวมเพื่อนคนไทยของผม ก็ได้อยู่ในบัญชีปลดปล่อยตัวกลับบ้านทั้งหมด ยกเว้นผม นายประชาหาญนาวีเพียงคนเดียว ซึ่งเป็นเชลยจากสงครามในลาว จึงไม่เกี่ยวกับสงครามเวียดนาม และไม่ใช่ทหาร ผมคิดอยู่ในใจตลอดเวลา ในช่วงนั้น ว่าเบลด นักบินแอร์อเมริกาถูกจับพร้อมกันกับผม เขาเป็นผู้ปฏิบัติการช่วยเหลือการรบอยู่ในลาว และเป็นพลเรือน ทำไมเขาจึงได้รับการปลดปล่อย ผมอยากจะถามใครต่อใครหลายๆคน เช่นองค์หวง องค์เมียน หรือผู้การฟินก็ได้ ว่าทำไม เบลดจึงได้รับการปลดปล่อย แต่มันก็คงไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรออกไป และผมก็ไม่ควรที่จะคิดถึงเรื่องนี้ด้วย ในเมื่อเพื่อนไปดี เพื่อนได้รับอิสรภาพ ก็ควรจะแสดงความยินดีให้กับเพื่อน จึงจะถูกต้อง อาจจะเป็นเพราะเบสเป็นชาวอเมริกันไม่ใช่คนไทย และเวียดนามเหนืออาจจะมีข้อตกลงเป็นพิเศษกับรัฐบาลสหรัฐในข้อนี้ ที่จะให้ปล่อยตัวคนอเมริกันทั้งหมด ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใด มันคือความคิดของผม สงครามเวียดนามในขณะนั้น มีความรุนแรง ในเวียดนามใต้เส้นทางโฮจิมินห์และทางด้านเขมร ส่วนดินแดนของเวียดนามเหนือนั้น สหรัฐยุติการทิ้งระเบิดในประเทศนั้นอย่างสิ้นเชิง และมีการผ่อนปลนหลายอย่างให้กับเวียดนามเหนือ เพื่อให้มีการปล่อยคนของเขากลับบ้าน กรรมวิธีในการปลดปล่อยเชลยศึก จะเริ่มด้วยการสอบประวัติ ตรวจสอบรายชื่อ ว่ามีชื่อถูกต้องตรงกันทั้งสองฝ่ายหรือไม่ ตรวจสอบจำนวนคน และเตรียมแผนการในการส่งกลับแต่ละเที่ยวแต่ละรุ่น เมื่อดำเนินกรรมวิธีไหวแล้ว ทั้งนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันเวลาในการปลดปล่อย ในรุ่นแรกว่าจะเป็นวันไหน และมีรายชื่อของใครบ้าง ในรุ่นแรกเท่านั้น ในขณะนั้น เชลยอเมริกันกำลังนั่งรอวันเวลาที่จะได้กลับบ้าน ซึ่งผมไม่รู้ว่า จะเป็นในวันใด ทางค่ายก็ได้ดำเนินการในเรื่องการบริการ บริการให้อย่างน่าประทับใจที่สุด นอกจากเรื่องของอาหารการกิน ที่มีอาหารพิเศษเกือบทุกวันแล้ว การออกกำลังกายภายนอกห้องขัง ก็เปิดโอกาสให้ ตั้งแต่ออกจากห้องขังในเวลา เจ็ดโมงเช้า จนถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ถึงเวลาอาหารกลางวัน จึงจะให้หยุดพัก ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกประหลาดที่สุดแต่ถ้าตัดเอาความแปลกประหลาดออกไปได้ มันก็จะเป็นเรื่องที่น่าประทับใจที่สุดอีกเช่นกัน ผมจึงต้องขอยกนิ้วให้กับเวียดนามเหนือ ซึ่งมีองค์หวงหนึ่งละ ต่อจากนั้นก็เป็นองค์เมียน ตันบู องค์อีองค์เกือง และอื่นๆเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมของเวียดนามเหนือทั้งหลาย ที่ผมรู้จักว่า พวกเขาแสดงบทบาทต่างๆ ตามที่พวกเขาได้รับมอบหมายมาได้สมบทบาทจริงๆนอกจากอาหารการกินและการออกกำลังกายแล้ว พวกเชลยยังได้รับการสนุกสนานเพลิดเพลิน เกี่ยวกับได้ชมคณะดนตรีของเวียดนามเหนือตลอด ทั้งได้ชมภาพยนตร์มาฉายให้ดู ภายในค่าย สำหรับภาพยนตร์นั้นเป็นภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องราวนะครับ ไม่ใช่ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับอเมริกันเอาเครื่องบิน F ไปทิ้งระเบิดในฮานอยหรอก ถ้าเป็นภาพยนตร์อย่างที่ว่านี้แล้ว พวกเชลยอเมริกัน จะไม่ยอมออกมาดูกันเลยสักคนเดียว การได้ชมภาพยนตร์หรือฟังดนตรีนั้น พวกเชลยอเมริกัน จะมีโอกาสได้พบหน้าพบตากัน ทุกคน ทางค่ายไม่ห้าม และทางพวกเชลยอเมริกันก็ดูเหมือนว่า จะไม่มีปฏิกิริยาที่จะดื้อดึงอะไรเลย ทุกคนนั่งดูนั่งชมกันอยู่เงียบๆจนกระทั่งภาพยนตร์จบหรือดนตรีเลิก ต่างคนต่างก็เข้าห้องขังของใครของมัน โดยมีพวกควบคุมเดินตามไปส่งด้วย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกไปอีกอย่างหนึ่งเช่นกัน ในคืนแรกของคืนหนึ่ง เป็นการแสดงดนตรีของเวียดนามเหนือ ซึ่งเป็นการแสดงหลายอย่าง เป็นการแสดงที่แปลก และนับว่าชาวเวียดนามเหนือ มีฝีมือในการแสดง ไม่ต่างไปจากจีนแดงหรือรัสเซียมากนัก ฝีมือ จะพอๆกัน ทั้งนักแสดงชายและหญิง รูปร่างหน้าตา ตลอดจนลักษณะท่าทางของนักแสดงหญิงทุกคน จะแลดูสวยและน่ารัก มากกว่าผู้หญิงเวียดนามเหนือที่เคยเห็นทั่วไปมาก ทำไมถึงแตกต่างกันมากมายขนาดนั้น การชมดนตรีคืนนั้น พวกเราทั้งสี่คนได้พบกับผู้การฟินและคณะของเขาอีกเจ็ดคน พวกเราถือโอกาสเข้าไปนั่งติดกับกลุ่มของผู้การฟินเลย ซึ่งพวกผู้คุมสองสามคน ก็มองเห็นพวกเรานั่งอยู่ติดกับกลุ่มของผู้การฟิน แต่พวกเขาก็ไม่ได้ห้าม เขาคงยืนดูอยู่เฉยๆ จึงเป็นโอกาสของพวกเราที่ได้คุยกับผู้การฟินได้อย่างสะดวก พวกเราเชลยไทยและแม็กเชลยเวียดนามใต้ เข้าไปแนะนำตัว และรายงานตัวกับผู้การฟิน หัวหน้าเชลยศึก ซึ่งได้รับการแต่งตั้งกันแบบใต้ดิน และเป็นที่ยอมรับกันว่า บุคคลผู้นี้แหละที่เป็นหัวหน้าเชลยอันแท้จริงในค่ายกักกัน น้ำเสียงของผู้การฟิน แสดงถึงความยินดีที่ได้พบพวกเรา เขาบอกว่า เขารู้เรื่องต่างๆ ที่พวกเราได้ทำประโยชน์ให้กับเชลยศึกอเมริกันอย่างมากมายมาแล้วตั้งแต่ต้น ผมจะไม่ลืมเลย ว่าพวกเราเชลยอเมริกัน ได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์มากมายจากพวกคุณคนไทย และจากเวียดนามใต้ ซึ่งเป็นเม็ดประเทศของเรา พวกเราจะไม่ลืมว่า ครั้งหนึ่งของการเป็นเชลยอเมริกันที่ตกต่ำ และได้รับความช่วยเหลือจากคนไทยและคนเวียดนามใต้ ผู้เป็นเพื่อนร่วมตายกับเรา ผมขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณประพันธ์และคุณแจม จะได้กลับบ้านพร้อมๆกับพวกเรา พ้นจากนรกนี่เสียที แต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณชัยชาญ ที่โชคร้ายยังไม่ได้กลับบ้าน ขอให้คุณชัยชาญอย่าได้วิตกไปเลย พวกเราจะไม่ทอดทิ้งคุณไว้ที่นี่ จะต้องช่วยให้คุณได้กลับบ้านโดยเร็ว ขอให้เชื่อใจผม ขอบคุณครับ ผมรู้สึกซาบซึ้งและตื้นตันใจจนพูดอะไรไม่ออก ได้แต่กัดกรามตัวเองดั้น และตอบเขาได้เพียงคำว่าขอบคุณครับเท่านั้นเอง แล้วก็ได้แต่ภาวนาในใจ ว่าขอฝากชีวิตซึ่งยังหาประตูทางออกไม่พบนี้ ให้ผู้การฟิน เป็นผู้ช่วยจูงออกไปด้วย เหมือนก็จะเป็นการอ่านใจกันออก ผู้การฟิน กล่าวต่อไปอีกว่า เมื่อไปถึงสหรัฐแล้ว พวกเราจะตั้งเป็นสมาคมเชลยศึกเวียดนามขึ้น เป็นการระลึกถึงความหลังอันขมขื่นของพวกเรา ที่ต้องโชคร้าย ตกมาเป็นเชลยศึกของยวนแดง และเพื่อให้พวกเราได้มีโอกาสรวมกลุ่มกันสามัคคีกันไว้ ความสามัคคีและการรวมกลุ่มของพวกเรา เมื่อตั้งเป็นสมาคมขึ้นแล้ว จะสามารถช่วยเหลือคุณชัยชาญได้มากที่สุด เราคงต้องใช้บางสิ่งบางอย่างเร่งเหลารัฐบาลของเรา ให้เจรจากับเวียดนามเหนือ ให้ปล่อยคุณเป็นอิสระโดยเร็ว ผมจะไม่ยอมให้คุณต้องเผชิญชะตากรรมตามลำพัง หรือตกเป็นนักโทษพลเรือนของเวียดนามเหนือโดยเด็ดขาด ผู้การฟิน ยังยืนยันประโยคสุดท้ายอย่างหนักแน่น และจากใจจริงของเขาอีกว่า ผมบอกตรงๆว่าถ้าจะต้องใช้เงิน ก็จำเป็นต้องใช้ เพื่อให้คุณเป็นอิสระ พอเราทิ้งคุณไว้ที่นี่ไม่ได้ ถ้าหากว่าเวียดนามเหนือจะตีราคาค่าตัวคุณสักแค่ไหน พวกเราจะหาเงินมาซื้อตัวคุณกลับไปให้ได้ หรือถ้าหากว่ารัฐบาลของผม ไม่มีนโยบายที่จะช่วยเหลือกันถึงขนาดขั้นซื้อตัวกันแล้วก็ พวกเราทั้งหมดนี่แหละ จะช่วยกันหาเงินเพื่อซื้อตัวคุณ ผมมิอาจกลั้นน้ำตาของลูกผู้ชายเอาไว้ได้ หลังจากได้ฟังผู้การฟินพูดจบ น้ำตาของผมนั้น เคยไหลออกมาหลายครั้งแล้ว และออกมาครั้งละมากๆจนบางครั้งผมอยากจะให้มันออกมาอีก แต่มันก็ไม่ออก เพราะมันคงจะหมดไปแล้วก็ได้ หรือว่ามันอาจจะตกในอย่างที่เขาว่ากันก็ได้ และนั่นมันก็เป็นเวลาหลายปีผ่านมาแล้ว ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสทำให้น้ำตาไหล ซึ่งเป็นเวลา หกเจ็ด ปีคงได้ละมั้ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด จนถึงปัจจุบันนี้ ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ปลายปีก็ประมาณเจ็ดปีนี่แหละ และเมื่อมาได้ฟังคำพูดของผู้การฟินเข้าในคืนนี้แล้ว ใครล่ะครับ จะกลั้นน้ำตาไว้ได้ ต่อให้เทวดาหรือคนตาบอด ก็ทำไม่ได้ ลองคิดดูเอาเถอะครับ ในต่างแดนอย่างนั้น ผมมีแต่เพื่อนๆที่มีฐานะเป็นเชลยศึกด้วยกันเท่านั้น ไม่มีใครเลย ที่จะเป็นที่พึ่งพาของผมได้ ถ้าเพื่อนๆเชลยศึกต้องกลับบ้านกันหมด และผมก็รู้อยู่แล้วว่า พวกเขาทั้งหมดรวมทั้งเพื่อนคนไทยของผมด้วย จะได้กลับคืนสู่บ้านเกิดเมืองนอนในเร็วๆนี้ มีใครบ้างเล่า ที่จะไม่ใจหาย เมื่อเราเคยอยู่รวมกันเป็นหลายๆคน แล้วอยู่ๆพวกเขาก็ต้องจากไป แล้วทิ้งให้ผมต้องหวาเบอยู่ในดินแดนของข้าศึกเพียงคนเดียว มันไม่เหมือนติดคุกในเมืองไทยหรอก มันแตกต่างกันมาก แม้ว่าผมจะไม่เคยติดคุกในเมืองไทย แต่ผมก็รู้ว่า มันต้องไม่เหมือนกันแน่ ในเมืองไทยเราสามารถจะพบหน้าพ่อแม่ลูกเมีย และญาติพี่น้องของเราได้ นึกอยากกินอะไรก็ได้กิน ไม่อดไม่อยาก แต่ที่นี่มันคือฮานอย เวียดนามเหนือ และเป็นดินแดนของข้าศึก
เราสิงสวงดี ว่าเพื่อนยอมพลี เพื่อใคร เราซึ้งซาบใจ เฝ้าห่วงเฝ้าใย วันคืนสวดมนต์อวยชัยเพื่อนจงปลอดภัย ยงยืนเกิดมา ใช่อื่นเพื่อพื้นดินไทย เพื่อพื้นดิน ไทย